Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ NBA Game Day กันเช่นเคยนะครับ ในคู่นี้นะ มันอาจจะมา late นิดหนึ่ง เพราะว่า เพราะว่า NBA แม่งระยำมากนะครับ มันตอนแรกผมจะดูใช่ไหม แล้วก็แม่งดูไม่ได้แบบประมาณเกือบๆหนึ่งชั่วโมงอ่ะ ผมก็นั่งรอ ผมก็นั่งดูนู่นนี่นั่นแบบเช็คคู่อื่นไปแล้วก็โอเค กว่าจะดูเต็มเกมได้นะครับ ก็ใส่เวลาสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ยังมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะที่มาช้า วันนี้ก็จะมาคู่สเปอร์ เจอทางด้านของ Minnesota Timberwolves ครับ ช็อกอีกแล้วครับ มินนี่แพ้ทางด้านของสเปอร์นะครับ มันจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะครับ ในคลิปหน้าหลอกหลอกหลอกนะครับ ใครชอบคลิปเราอย่าลืมเช่นกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน SN Mark นะครับ จำหน่ายเครื่องซีลปิดฝาถุงเครื่องซีลสูญญากาศทุกชนิดนะครับ เปิดบริการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ใครสนใจนะฮะ ผมทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้ description ด้านล่างแล้ว แล้วก็ขอขอบคุณนายทุนทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าชอบคอนเทนต์ช่องเราเนี่ย อย่าลืมฮะสมัครกันมาฮะเป็น membership ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะครับ จะขอขอบคุณมากๆเลยนะอ่ะมาฮะไปเราไปลุยกันดีกว่าครับทุกคน ว่าเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เกมนี้ผมอาจจะสรุปโดยเร็วได้ ผมไม่อยากให้มันเกิน ยี่สิบ นาที เดี๋ยวจะลองดูนะ พอพอพอพูดไปเรื่อยๆทีไรอ่ะ เอ้า มาดูอีกที ยี่สิบห้า นาทีอีกแล้ว เออ นะครับอ่ะเรามาดูเกมนี้กันก่อนครับ ทางด้านของสเปอร์ชนะไปด้วยคะแนน หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยหก ถูกไหมฮะ ที่บ้านทิมเบอร์วูฟด้วย ทิมเบอร์วูฟนี่โดนโหยับเลยนะ แฟนๆตัวเองโหยับเลยนะครับ แล้วถ้ามาดูที่เกมช้าเนี่ยจะบอกว่าเกมมันจบไปตั้งแต่ช่วง quarter ที่สาม หรือว่าช่วงต้น quarter ที่สี่ ไปแล้วฮะ ก่อนที่ทางด้านของ Minnesota Timberwolves เนี่ยจะเรียกว่าองค์องค์ร่างเข้านะนะฮะ แล้วก็ไล่ลงมาเหลือประมาณ เก้า แต้ม แต่นั่นแหละฮะ มันไม่ทันแล้ว ถูกไหม อะไรทำให้ทางด้านของ San Antonio Spurs กับทางด้านของ Minnesota Timberwolves มันดูแบบ โอ้โห พังขนาดนี้ คือ คือสกอร์สุดท้ายออกมาเนี่ย มันโอเคแพ้มันช็อก แต่คะแนนมันก็ยังไม่ได้ช็อกมากใช่ป่ะ แต่ถ้าไปดูระหว่างเกมเนี่ย โอ้โห สเปอร์นำสามสิบห้า แต้มทุกคน มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ประเด็นหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่าผมจับได้นะ เออ มันจริงๆมันอาจจะมีประเด็นมากกว่านี้นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆมันอาจจะมีประเด็นมากกว่านี้นะ ใครได้ดูนะฮะ ก็มาคอมเมนต์กันได้ แต่ประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าส่วนตัวผมนะ คิดว่าเฮ้ย อันนี้มันสำคัญ นั่นก็คือการมีอยู่ครับ ของทางด้านจาคอบโพโทกับแซคคอลลินส์นั่นเองนะครับต้องบอกว่าวันนี้ทางด้านของจาคอบโพโทเนี่ยนะครับ และแซคคอลลินส์ทำหน้าที่ในการ drop coverage ได้ดีเหลือเกินฮะ ดีมากๆฮะ คือ คือแบบ โอ้โห คือเอาง่ายๆ ทางด้านของ Minnesota Timberwolves อะ ผมว่า attack drop แล้วไม่ได้เลยอะ คือไม่มีใครที่จะสามารถ break drop coverage ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเอ่อ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด ดีแองเจโล รัสเซล นะครับ เจเลนโนเวล อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่มีเลยเว้ย นะแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ แต่ว่าขอพูดอีกนิดนึงว่า พอพอทางด้านของสเปอร์ drop อย่างเงี้ย แล้วจะมีใครที่ pull up สามแต้มแม่นๆ บ้างไหม ต้องบอกว่า ห้า ตัวจริงเนี้ยไม่มีเลยนะ เจเดนแม็กแดเนียลนี่เลิกหวังนะครับคาวทาวเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น catch and shoot ถูกไหมเออ มันก็จะมี pull up บ้างแต่ก็ไม่ได้แม่นเวอร์ขนาดนั้นนะครับ แล้วแกก็ไม่ใช่คนถือบอลหลักด้วยรูดี้โกแบร์นี่เลิกคาดหวังไปเลยดีแองเจโลรัสเซลก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น แล้วแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยครับผมลองมาเช็คดูแล้วนะครับ การที่จะ break อ่าการที่จะ break drop coverage ได้เนี่ย ก็อาจจะต้องอาศัย pull up สามแต้มที่แม่นๆ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็แค่ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย attempt ห้า ครั้งคือ pull up มากกว่า catch and shoot ด้วยซ้ำนะครับ ก็ไม่ได้ work ขนาดนั้นอีก ทีนี้มันเหลืออะไรฮะ มันก็ต้องเล่นเกม pick and roll ถูกปะมันก็ต้องเล่นเกม pick and roll หรือไม่ก็ให้เอ็ดเวิร์ดให้ดีโลเนี่ย attack to the rim แล้วทำแต้มให้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ คือคือการที่จะชนะ drop coverage เนี่ยไม่จำเป็นต้องยิง สามอย่างเดียว เพราะจามอแรนอ่ะก็เจอ drop coverage เป็นพันเป็นหมื่นรอบไม่ยัง สามสิบ กว่าแต้มได้เลย เพราะว่าจาเป็นคนที่ attack the rim ได้โหดมากๆคนหนึ่ง คือ drop coverage ถ้าคุณช้าคุณก็ตายคุณก็โดนจาอยู่ดีนึกภาพออกไหมซึ่งผมเลยต้องกลับไปชมว่า เฮ้ย ทางด้านทางด้านของจาคอบโพโทกับเอ่อทางด้านของแซคคอลลินวันนี้ทำได้ดี แล้วไม่ใช่แค่ สอง คนนี้นะ แต่ว่าเพื่อนอ่ะเขารู้สึกผมรู้สึกว่าวันนี้ทางด้านของเอ่อสเปอร์ไม่กลัว สาม แต้มของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเว้ยแล้วคือเขามา help อ่ะเขามา help เขามาอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่า คือเนี่ยเรื่องที่น่าแปลกนะ คือไม่มีบล็อกเลยนะสเปอร์เต็มเกมไม่มีบล็อกเลย แต่ว่ามัน contest กันดีมากๆนะครับอ่ะไปดู quarter แรกก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไปเร็วๆนะ quarter แรกเนี่ยต้องบอกว่าเกมของซานแอนโตนิโอสเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะ flow มากอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ทางด้านของสเปอร์เนี่ยเอ่อเกมรุกค่อนข้างดีนะครับ มีball movement มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนทางด้านของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยค่อนข้างที่จะบอดสาม quarter เนี่ยบอดมากนะครับ คือ สาม แต้มโล่งๆ บางลูกก็ไม่ลงนะครับ มันเลยทำให้เล่นยากขึ้นไปอีก เพราะว่าตัวเองก็เหมือนจะแพ้เกมใต้แป้นของทางด้านสเปอร์อีกนะครับนะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยากสเปอร์ quarter แรกอะนำทำไป สี่สิบ แต้มอะทุกคนเออเกมรับสเปอร์เนี่ยในเกมนี้มันมันก็แอบแอบงงๆอยู่เหมือนกันนะว่าเออเออเอ้ยจะจะจะเล่นยังไงจะทำยังไงนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไปดูลูกของเจเรมี่โซชานก็ได้ คือมีการโค้งมีการ cut อะไรครบพร้อมฮะทางด้านของสเปอร์นะเล่นกันดีทุกคนเลย เนี่ย เนี่ยแบบลูกเนี้ย ลูกเนี้ย transition อะ ลูก transition วันนี้คือลูกหากินของสเปอร์เลยเว้ย transition มาเสร็จปั๊บแทบจะได้แต้มอ่ะ เนี่ย คือคือแบบเหวออะ defense transition defense คือนั่งเหวอกันอ่ะเนี่ยเห็นไหมโซชาน เอ่อผมไม่แน่ใจว่าโซฮานหรือโซชานนะ แต่ว่าเห็นไหม เนี่ย transition offense ของสเปอร์คือแบบกินขาด dominate มากๆนะครับ ครึ่งแรก ครึ่งแรก dominate มาก transition อ่ะเนี่ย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 มา transition อีกแล้วนะครับ มา transition อีกแล้วสามลูกของโซฮาเนี่ยนะครับแทบจะ transition หมดเลยเว้ย แทบจะ transition หมดเลย อ่ะลูกที่สี่มี half court เนี่ยปึ๊บปึ๊บ โกแบร์ drop ใช่ไหมปั๊บคาวทาวเนี่ยไปละเรียบร้อยฮะ <laughs> นะผมผมผมเลยบอกว่า โอ้โห วันนี้ วันนี้คือสเปอร์มาเต็มที่มาเต็มที่มากนะครับ แล้วดูดิไอเซียโรบงโรบี้จอร์จริชาร์ดสันแซคคอลลินมาหมดนะครับจาคอบโพโทก็คัดเข้ามาซ้ำบ้างอะไรบ้างนะ พร้อมฮะ ทางด้านของสเปอร์ก็เลยขึ้นนำไปเนาะเนี่ยเนี่ยคาวทาวแปดอ่ายิงยิงแปดลงสามนะครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดยิงสามลงศูนย์เนี่ยนะครับยังดีที่แบบมีเจเลนโนเวลมาช่วยไว้บ้างอ่ะไปดูเอ็ดเวิร์ดกันหน่อยแล้วกันว่าว่าทำไมว่าเอ๊ะทำไมทางด้านของเอ็ดเวิร์ดถึงถึงไม่สามารถทำแต้มได้นะครับ อ่ะเนี่ย เจอโซฮานใช่ไหมปั๊บนี่ฮะไม่ลงหนึ่งลูก วันนี้โซฮานก็เล่นเกมรับค่อนข้างโอเคนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีมากแต่ว่าก็ค่อนข้างโอเคนะฮะอ่ะเนี่ย drop coverage อีกแล้วเห็นไหม drop coverage อ่ะยิง มันก็ไม่แม่นอะนึกภาพออกปะ <laughs> คือคือคือวันนี้ผมไม่ค่อยจะเห็นสเปอร์เปลี่ยน defense เท่าไหร่นะอ่ะ เนี่ย เนี่ยดูดูฮะ ดูฮะ ดูคือคือสเปอร์แม่ง help กันดีมากเว้ยทุกคนดูนะ เนี่ยปุ๊บ attack drop ใช่ไหมจะข้ามข้ามข้ามเสร็จโซฮานเอ่อโซฮานไป help ปุ๊บชนโพโทโซฮานไป help ต่อ เนี่ยเขาปล่อยแม็กแดเนียลเขาปล่อยดีแองเจโลรัสเซลเลยแบบพื้นที่ในการข้ามอ่ะหรือว่าใต้แป้นอ่ะ ผมว่าสเปอร์ก็แน่นนะ คือแบบคือเหมือนเขา give up สามเบาๆ แล้วเขาแบบ protect ใต้แป้นไม่ยอม give up ใต้แป้นเท่าไหร่อ่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดลูกอะไรแบบนี้ขึ้นมาเอ็ดเวิร์ดก็ข้ามยากนะครับ คือไม่ได้ข้ามยากแต่จบยาก เออ เนาะแล้วประเด็นคือเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ได้แม่น pull up สามแต้มขนาดนั้นด้วยนะครับ แล้วพอมาใน quarter ที่สองเนี่ย รูปเกมก็จะบอกว่าคล้ายๆเดิมก็ได้ไหมแต่ว่าเอ่ออันเนี้ยมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟดีขึ้นนะครับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟดีขึ้น แต่ประเด็นก็คือเนี่ยแหละฮะ คือสงสารตรงที่ ส่งเจเลนโนเวลลงมานะ ส่งเจเลนโนเวลลงมาในชุดในในในช่วงน่าจะต้น quarter ไหมเออต้น quarter สองซึ่งจริงๆทำได้ไม่เลวนะทำได้ไม่เลวนะ แต่ว่ามันยังดีไม่พออ่ะอ่ะเดี๋ยวดูลูกนี้ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะทุกคนทุกคนดูนะฮะ ทุกคนดูนะเขาก็ drop นะเขาเขาก็ drop ใส่เจเลนโนเวลนะ เห็นปะแซคคอลลินไม่ได้ตามขึ้นไปนะ แต่แซคคอลลินรอใต้แป้น เนี่ย มันก็ force ให้ยิงไม่ลงผมผมเลยชมไง โอ้โห ทั้งคอลลินทั้งโพโทวันเนี้ย คือมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟไม่แม่นด้วยอ่ะ มันก็เลยแบบยิ่งแตกอ่ะ แตกเลย ผมบอกคำเดียว อ่ะโนเวลเนี่ยก็ก็เล่นก็เล่น pick and roll กับโกแบร์ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เขาก็ปล่อยให้ยิงสามนะ under screen นะ อันเนี้ยเนี่ยแม็กเดอร์มอตอ้อมหลังนะ เห็นไหมยิงก็ไม่ลงนะครับ พอยิงไม่ลงก็โดน transition ง่ายๆเลย เนี่ยเห็นปะเนี่ยเจเลโนเวลก็เล่นตามสูตรเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนเป็น sixth man แทนมาลิกบิสลีย์ไปแล้วอะนะครับ เนี่ยก็ไม่ลง นึกภาพออกว่าอ่ะเล่นกับคาวทาวเนี่ยเขาก็ drop ยังไงเขาก็ drop ใส่เว้ยเขา drop ใส่ตลอด เนี่ยเราดูดิเราดูลูกนี้ดิทุกคน ทุกคนจะเห็นว่ามัน crowd มากเคลดอนจอห์นสันคือทิ้งไปเลยนะเว้ย คือแอนโทนีเอ็ดวงเอ็ดเวิร์ดหาอะไรไม่ไม่สนใจอ่ะ คือ protect ใต้แป้นหนักๆ เนี่ย คืออ่ะทุกคนดูนะ ทุกคนดู ทุกคนดูการขยับปั๊บเนี่ยพอเขาเล่น pick and roll อ่ะพี rotate ไปเลยเว้ยพี rotate ไปเลยสองคนเนี่ยสองคนแล้วมีโพโทต่ออีก ทิ้งไปเลยเจเลโนเวลเอ่อแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอ่ะเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันคือพอมันไม่แม่นอ่ะ มันมันก็มันก็แอบยากด้วยวันนี้เพราะว่าเขาป้องกันใต้แป้นโคตรหนึบเลยเนาะแต่ก็ยังได้นะยี่สิบเก้าแต้มนะครับ แต่ว่า play อื่นๆอ่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดแทบจะไม่ใช่ pick and roll เลยเว้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไอ้แต้มที่ได้เนี่ย สิบเอ็ด ลูกเนี่ย แทบจะไม่ใช่ pick and roll เลยนะครับ ส่วนซานแอนโตนิโอสเปอร์เนี่ยก็ก็ยังคอนเซปต์คล้ายๆเดิมนะ ไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก แล้วเดวินวัสเซลนี่ยิ่งเล่นนับวันยิ่งเล่นดี ผมบอกเลย เออ อ่ะเนี่ยมาดูเทรโจนส์กันหน่อยนะครับ คือคือวันนี้ball movement ใช้ได้นะ เนี่ยทิมเบอร์วูฟ drop ก็อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือคือคือวันนี้ผมพูดเลยว่า ถึงสเปอร์จะชนะนะ แต่ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรแม้แต่ play เดียวอ่ะแม่งไม่มี play ที่แบบว่า โอ้ย dunk มัน โอ้ยสามแต้มเลยเชี่ยโอ้ไม่ไม่มีเลยเว้ย มันมีแต่ลูกแบบ เออ โอเค เออ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ ไร้ซึ่งไร้ซึ่งไฮไลท์อย่างสิ้นเชิงนะครับ ใครหวังจะดูไฮไลท์จากซานแอนโตนิโอสเปอร์นี่อย่าดูเลยนะครับ นอนหลับผมบอกเลยดูสเปอร์นอนหลับมันไม่มี โอ้ fascinating play wow that's amazing Stephen Curry no no อย่าหวังฮะ อย่าหวังเลย เนี่ย อ่ะปึ๊บเทรโจนอ๋อ แล้วอีกอย่าง แล้วอีกอย่างผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกันไหมนะ คือ คือ D'Angelo Russell อ่ะ ไม่รู้ว่า สองสาม เกมที่ผ่านมาเป็นยังไง แต่เกมเนี้ยเขามาโดน run action เยอะอยู่เหมือนกันนะ แล้วแล้วแล้วก็แอบเป็นแผลเบาๆอ่ะ <laughs> เช่นลูกเนี้ย แอบเป็นแผลเบาๆนะ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าแต่ว่าพอดีโลมารับ action อ่ะ ตอนแรกปีที่แล้วเหมือนเขาเป็นตัวโรมมิ่งนะครับ เออ แต่ปีนี้เป็นเหมือนเป็นตัวรับ action เยอะขึ้นป่ะ ผมไม่แน่ใจนะ เออ ยังไม่ได้เช็คฝาก ถ้าใครได้ดูอ่ะ บอกบอกด้วยนะ เออ เนี่ย เนี่ย แล้วแล้วดูดิการการเล่นเกม early offense กับ transition ของสเปอร์เนี่ย คือคือ transition ของสเปอร์วันนี้มี ยี่สิบสี่ แต้มนะครับ แต่ผมอ่ะรู้สึกว่ามันมากกว่านั้นจริงๆ เช่นอันเนี้ยยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมยี่สิบ วินาทีปั๊บเนี่ยข้ามข้ามเสร็จ แล้วคือแบบเหมือนไม่คุยกันอ่ะ เอาจริงเหมือนไม่คุยกันเนี่ยโล่งๆอย่างเงี้ย คือมันหลายลูกมากนะ ผมบอกตรงๆว่าอะไรแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นหลายลูกมาก ซึ่ง ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดไง ถูกปะมันไม่ควรจะเกิด อ่ะ อันนี้ก็อีกอันมั้ง คือวันนี้ผมว่า transition defense ของมินมินนี่ก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อ่ะ นี่แล้วเจอจาขอบอีก โอ้ จาขอบแม่งเทพจัด นะฮะ เนี่ย ไปต่อนะครับ ก็นั่นแหละ มันก็เลยทำให้สเปอร์ยังสามารถรักษาการนำได้ เพราะถูกป่ะ เพราะว่า เพราะว่าครึ่งแรกอ่ะ ไอ้ quarter แรกอ่ะเขานำมาเยอะแล้วนะครับ quarter แรกเขานำมาเยอะแล้วนะปั๊บแล้วก็อาจยังรักษาการนำไว้ได้นะ แต่ว่ายังก็ยังไม่ถึง สิบ แต้มนะอ่ะประมาณ สิบ แต้มพอดี ซึ่ง เฮ้ย ทิมเบอร์วูฟสิบ แต้มก็ไม่ไกลเกินไป แล้วการนำของสเปอร์ สิบ แต้มระหว่างพักครึ่งก็ไม่ใช่อะไรที่ไว้วางใจได้นึกภาพออกไหมก็เรียกได้ว่าเกมมันยังไม่เอ่อถ้ารูปเกมทั้งหมดอ่ะอาจจะอยู่ใน control ของของเอ่อสเปอร์แต่ว่าถ้าดูถึง chance ในครึ่งหลังอ่ะเฮ้ย สิบ แต้มมินนี่มีอีกตั้งสอง quarter ค่อยๆไล่มาค่อยๆไล่มา มันก็ไม่ได้ยากอะไรฮะนะแต่ประเด็นคือ quarter ที่ สาม เท่านั้นแหละฮะ นี่คือความชิบหายวายป่วงครับของทางด้านของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟนะฮะแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดดีแองเจโลรัสเซลคาร์ลแอนโทนีทาวส์จอร์แดนแม็กลาฟินไม่เอากันสักคนครับ ยิง สิบเก้า ลง ห้า นะครับ ซึ่งปัญหาคืออะไรฮะ ไปดูกันครับ ปัญหาอย่างหนึ่งมันมันก็เหมือนครึ่งแรกอะเอาเอางี้ดีกว่าผมว่ามันเหมือนครึ่งแรกมาก ๆ เหมือนกันนะ อ่ะ ดูฮะทุกคนเขาเขาเขา run อะไรเขา run อะไรเขา run อ่ะ hand off pick and roll ถูกป่ะ hand off pick and roll เสร็จปั๊บเนี่ยยิง สาม แต้มพยายามจะเบรกก็ไม่ได้ ถูกป่ะ พยายามจะ pull up คือเขาเขา drop เลยนะเนี่ย portal คือแม่งไม่ contest อะไรเลยเขา drop เลยเว้ย ก็ไม่แตก อ่ะ มาเล่นเล่น pick and roll เล่น pick and roll นะดีโลกับเอ่อดีโลกับเอ่อชื่ออะไรวะโกแบร์ปั๊บเนี่ย เนี่ยดูดิทุกคน มันก็ยังเกิดอะไรแบบเนี้ย แล้วดูแล้วดู Poeltl จะส่งให้โกแบร์โดนขาอีก คือ kick ball นะ แต่ว่า nice defense อ่ะแล้วดูแล้วดูลูกนี้ ผมบอกผมรู้สึกจริง ๆ ว่าวันนี้เขา give up สามแต้มไปเลยเว้ยเขาเขารอ help เลยจะไม่ให้ข้าม หรือหรือว่าถ้าข้ามได้หรือว่าเล่น pick and roll เขาจะไม่ give up ใต้แป้นอันนั้นคือเท่าที่ผมรู้สึกนะ เนี่ยดูดิเคลดอนจอห์นสันมาจากไหนเนี่ย คือคือคือเหมือนใครสักคนอ่ะยังไม่ขึ้นมาไม่รู้ว่าโกแบร์หรือใครไม่รู้นะ แต่เนี่ยตอนนี้ในสนามวูฟมีสี่คน แล้วดูเคลดอนจอห์นสันดิ double team เลยเนี่ยสองสามคนอ่ะเอ็ดเวิร์ดจะข้ามยังไง อ่ะข้ามได้ก็ลูกนี้ก็ไม่ลงอีกนะครับ ก็ force ให้ไม่ลงอีก หรือว่าจะลูกนี้ฮะ ลูกนี้มาอ่ะสวิตไปใช่ไหมสวิตมาแล้วก็ปึ๊บ อ่ะ switch switch ต่อแล้วก็ไม่รอด คือคือพอเขาสวิตก็ก็ลงโทษไม่ได้ หรือว่าจะลูกนี้ฮะ อันนี้ก็ pick and roll นะ อันเนี้ย อันเนี้ยผมจำได้ว่าเขาอ่ะพยายามจะให้เอ่อในช่วงในช่วงเนี้ย ทางด้านของ Wolves พยายามจะให้ทางด้านของเอ็ดเวิร์ดอ่ะเป็นคนสร้าง play เว้ย แล้วเอาโนเวลเอา big อย่างนาชรีดกับคาวทาวมาดึง space แล้วก็มีแม็กลาฟินถูกปะเนี่ย space มันก็เยอะขึ้นนะ แต่ประเด็นทุกคนดูดิฮะ ทุกทุกคนดูแซคคอลลินส์ดิ ไม่ให้ผมประทับใจได้ยังไงอ่ะ เนี่ย เนี่ย cover คนเดียวนะ cover คนเดียวนะ ถูกปะเนี่ย พอมี space มาก็ทำไม่ได้อีก มันก็สิ้นนะฮะ วันนี้คือ Timberwolves ผมบอกเลยว่าสิ้นสิ้นลมหายใจภายใน quarter สามอย่างหนักนะครับ สิ้นลมหายใจมาก มันมีช่วงท้ายๆ quarter สามที่แบบมีบรินฟอร์มีนาชรีดเข้ามาทำแต้มอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมขอแวบไปดูข่าวทาวหน่อยสองสอง play ทุกคน ผมผมอยากรู้เหมือนกันว่าว่าไอ้สอง play นี้มันมันมันยังไงนะครับนะอ่ะปึ๊บอ่ะ pick and roll เหมือนเดิม pick and roll เหมือนเดิม อ่ะอ๋อสามแต้มไม่ลงลูกนี้อ่ะช่างแม่งไปนะครับปั๊บอ่ะ mismatch mismatch เสร็จ ไถไถไม่ลงอีก <laughs> นี่นี่ mismatch กับเทรโจนแล้วนะเนี่ย นี่ mismatch กับเทรโจนแล้วนะ คือ คือแบบว่าวันนี้โอ้โห ไม่ไหวจริงนะ ไม่ไหวจริงเนาะก็นั่นแหละฮะ โดนทิ้งห่าง อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือ คือทางด้านของ Timberwolves อะ turnover ไป เจ็ด รอบนะครับ Timberwolves turnover ไป เจ็ด รอบ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าครึ่งแรกอะสเปอร์แม่ง dominate เกม transition มาก ซึ่งอันนี้ก็เช่นกันฮะ quarter สามก็ไม่ต่างครับ quarter สามก็ไม่ต่างฮะ นี่ mismatch อีกแล้วนะปึ๊บ นี่ฮะ เรียบร้อยสกรีนแล้วก็ฟาวเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ mismatch นะครับ นี่ก็ mismatch แต่เหมือนเขายอมอ่ะ เอาจริง ผมผมว่าเขายอมเหมือนกันนะ แล้วก็คอยเนี่ยดูดิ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 ดู mismatch โอเค ได้ mismatch ใช่ไหม ทุกคนดูการขยับนะ ทุกคนดูการขยับของผู้เล่นสเปอร์หนึ่งข้ามพอถึงนี่ปุ๊บ เนี่ยฮะ แล้วทุกโพโทหนึ่งโซชาน help เคลดอนเคลดอน help อีกคือแบบ คือแบบตาย ตายอยู่ในดงกล้วยนะครับ ตายอยู่ในดงกล้วยเลยคาวทาวกู อ่ะ ไหน turnover อะไรอีก อันเนี้ยเห็นปะผมว่าเขายอม ลูกเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอไอยิ่งชู small lineup แบบผมว่าเขายอมเว้ย เนี่ยแล้วแล้วแล้วเขาก็ protect ได้ดีมากนะ ใต้แป้นอ่ะ ดูดิ ก็ทิ้งไปดิ เอ็ดเวิร์ดเนสรีดอ่ะ กู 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 help อ่ะ กู help เท่านั้น วันนี้ผมชมสเปอร์มากนะ แล้วเดวินวาเซลแม่งก็ โอ้เก่ง เก่งจังเลย ชอบ ชอบเดวินวาเซลนะครับ นะอ่ะ แล้วก็มา quarter สุดท้าย quarter สุดท้ายเนี่ย จริงๆ เหมือนจะไม่มีหวังแล้วนะ แต่ประเด็นคือสเปอร์เนี่ย ก็ attack ไม่ได้คือเหมือน Timberwolves เปลี่ยนเกมรับเป็นโซนเว้ย แล้วตอนแรกอ่ะเหมือนจะได้อยู่ แล้วทีนี้คริสฟินไปขอ time out อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคือโซนหรือมันคือโซนแล้ว man to man เพราะว่ามันเหมือนจะสลับกันไปมาใช่ปะแต่แม่ง work เว้ย เออ นะครับ มัน work เนาะแล้ว force turnover ให้กับสเปอร์ไปถึง เจ็ด ครั้งเนาะแล้วประเด็นคือมินนี่ใน quarter นี้ยิง สาม แต้มลงไป สี่ ลูก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็เลยแบบเออเหมือนกลับมาทำให้มีหวังอีกครั้งหนึ่งเว้ย ทั้งดีโล ทั้งคาวทาวคาวทาวนี่แม่งคือแบบ กูจะยิงแล้วอ่ะ กูต้องเอา สาม แต้มให้ได้ แล้วก็ยิงลงใช่ไหมดีโลก็แบบลูกลูกยากๆสามแต้มลูกนึงก็ซั่วเข้าไป คือคือมันเหมือนแบบเพิ่งมาเกิด quarter เนี้ยเออแล้วก็ทำไปได้ สามสิบห้า แต้ม โดยที่ทางด้านของสเปอร์เนี่ย ทั้งยิงไม่ลงเสียเกม transition แล้วก็เสีย turnover อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเกือบฮะ เกือบไปแล้วฮะ ดูดิ สิบสอง แต้มอ่ะ สิบสอง แต้มใน quarter เดียวอ่ะ แล้วทางด้านของมินนี่ได้ สามสิบห้า แต้มอ่ะนะครับ คือมันก็จะมีบางลูกแบบเนี่ยเดวินวัสเซลอย่างเงี้ย แบบ เอ้ยทำไมมันไม่ลงวะ แบบเอ้ยมันควรจะลงนะมันควรจะลงนะนะครับ แต่ว่าแต่ว่า defense ดีขึ้นจริงๆนะ defense ดีขึ้นจริง ๆ นะครับ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแบบเนี่ย active hand กันเยอะขึ้น หรือว่าลูกอะไรแบบนี้มันก็ลงไป แต่ว่าอันเนี้ยมันช่วงต้นๆเลยไง ช่วงต้นๆที่ทางด้านของสเปอร์มันทิ้งห่างออกไปนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โห ดิ่งดิ่งดวบฮะ ใช้คำว่าดิ่งดวบดีกว่า เนี่ย ยากยากเลยนะครับ เนี่ยปั๊บเทรโจนข้ามมา วาเซลข้ามอีกนะครับ attack the gap เข้าไปเนี่ยก็ยากอีกนะครับ ก็แบบโอ้ทำไม quarter สี่มึงเพิ่งมาเล่นแบบนี้นะครับ นะ เนี่ยเราเราก็คริสฟินก็แบบเอาโกแบร์ออก แล้วก็ให้แนสรีเข้ามาเพื่อที่จะเติมเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะฮะเนี่ยปึ๊บ quarter สี่ก็ไม่แม่นละ เนี่ย quarter สี่ก็ไม่แม่นละ มี tough shot เยอะเหมือนกันสเปอร์ แล้วก็กลายเป็นทางด้านของอ่ามินเนโซตาเล่นดีเฉยเลยนะครับ ไม่ได้เฉยเลยหรอก มันมาจากการ defense ก่อนเว้ย defense stop แล้วกลับไปแล้วประเด็นคือมันดันมาแม่นไงอ่ะให้ผมพูดตรงๆนะ มันก็ดันมาแม่นเหมือนกันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแบบ ก็มีลูก tough shot โกแบร์นี่แม่งคือแบบยืนยิงแบบเหมือน คือมันรู้ว่าคนอื่นไม่ถึงอ่ะนึกภาพออกปะคือจะบล็อกมันก็ยากเว้ยนะ จะบล็อกมันก็ยาก อันเนี้ยอย่างลูกเนี้ย อย่างลูกเนี้ยดีโลยิงอย่างเงี้ย ก็คือคนมันจะมาทุกคนเนี่ย Tough ลูกนี้ผมก็ว่า tough ถูกปะเออมันก็นะ ก็มันลงอ่ะเออก็เลยโต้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 กลับมาได้แต่ว่ามันก็ไม่ทันเนาะเออแต่เกมรุกสเปอร์วันนี้ใช้ได้ฮะใช้ได้เนาะเนี่ยทางด้านของเคลดอนสิบแปดเจอร์มี่โซชานสิบสี่โพโทสิบสี่ สิบสี่แต้มสิบสี่ rebound นะครับ สี่ assist หนึ่ง steal นะฮะเดวินวัสเซลยี่สิบสามแต้มเดวินวัสเซลนี่ยิ่งเล่นยิ่งดีเทรโจนี่น่าจะเล่นเหมือนพี่เขาเลยนะน่าจะเล่นเหมือนไทอัสเลยนะครับเซตบอลชิลๆเป็นสาย assist เสีย turnover น้อยอะไรประมาณนั้นอะนะครับโจชัวพรีโมวันนี้ก็มายิงสามแต้มอ๋อแล้ววันนี้สามแต้มของสเปอร์จริงๆก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ว่ามันก็มีลูกโล่งๆหลายลูกนะอย่างเช่นแบบในตอนแรกอะที่เกมรับของมินนี่มันแบบเวอร์เวอร์อะซึ่งจริงมันมันเกือบเกือบเวอร์เวอร์มาตั้งแต่ quarter สามเลยนะนะครับก็ทุกคนทำได้ดีเนาะวันนี้แต่ว่าผมขอชมแซคคอลลินส์กับอ่า จาคอบโพโทมากๆโพโทนี่แม่งแบบโอ้โคตรดีบอกเลยโคตรดี มินนี่วันนี้คนที่หายไปเลยนะแบบไม่เด่นไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะคือเจเดนแม็กดาเนียลส์ด้วยคือแบบหายหายไปเลยนะครับนะแบบไม่ถ้าไม่ได้ยินชื่อใช้คำนั้นดีกว่า เจเลโนเวลดูมีส่วนร่วมกับเกมมากกว่าเยอะเลยนะครับ เนาะก็นั่นแหละสเปอร์ สามหนึ่ง แล้วนะครับทุกคนสเปอร์ สามหนึ่ง แล้วนะเออก็โค้ชป๊อปทำทุกคนงงได้เสมอเนาะก็โอเคประมาณนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะว่าผมอาจจะไม่ได้เก็บทุกรายละเอียดนะอาจจะมีประเด็นที่มากกว่านี้เกมรับที่เฮ้ยมินเนโซตาใช้ scheme อะไรในช่วง quarter ที่สี่หรือว่าสเปอร์เอ่อเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย พิมพ์กันเข้ามาคุยได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้พูดคุยกันทุกประเด็นขนาดนั้นหมายถึงผมอ่ะไม่สามารถนำมาทุกประเด็นได้เออก็ประมาณนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ